ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงน้าๆนักตกปลานะครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สองพฤษภามิถุนายนนะครับผมเข้าเดือนไหมกันแล้ว สภาพใหม่ตอนเช้านี่ อากาศดีนะครับผม วันนี้ไม่มีลมครับ ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานวันที่หนึ่งนี่ลมแรงมาก วันนี้ตะปองก็จะมาตกปลาเหมือนเดิมครับก็หมายที่นี่ส่วนมากก็คือปลาตะเพียนนะครับผม เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิค ในการตกปลาตะเพียนให้ได้ตัวนะครับ วันนี้ว่าเราจะทำยังไง สูตรเยอะก็ เป็นสูตรเดิมที่ตะปองเคยปั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปรับชมผลงานกันนะครับ ว่าจะหมานหรือไม่นะครับผมวันนี้ เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็จะหนึ่งโมงแล้วครับ แดดร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เจอกันครับ โอเคครับผมมาเรามาดูกันนะครับว่า นี่นะครับระนาบการวางคัน ตะปองจะวางประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ชุดสายหน้าครับผม ก็จะเป็นตะกัวนะครับผมนี่เบอร์ยี่สิบ แล้วก็ใช้ลูกปัดหนึ่งตัวนะครับลูกมุน กิบลูกมุนเล็กๆนะครับ ตะกร้อก็ประมาณเบอร์สองเซนถึงสองเซนครึ่งนะครับ ดวงเบ็ดแล้วแต่ ถนัดเลยครับผมเม็ดโฟมก็ใหญ่น้อยนะครับเพราะว่า ปลาตะเคียนนี่ปลาตะเพียนนี่มันกินแรงกินเร็วนะครับผม ก็ ไม่ฝังตัวเบ็ดครับผมเพราะต้องการตัวนะครับ ถ้ามีกำมังมาหรือว่าพิษคิวโดนอย่างอื่นก็ ดีไปนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ใส่ก็สิบสองถึงสิบห้าปอนด์นะครับตะปองใช้ โอเคครับผมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ก็สามลังเหมือนเดิมครับผม ตีไม่ไกลครับ โอ้อันกลางเอาแล้วครับนี่ อันแดงเอาแล้วนะครับผม เข้ายังไว อืมโดนด้วยครับ <laughs> ลงไปแป๊บเดียวเอาเลยนะครับผม อันดำนี่ยังไม่ได้กอทรายเลยครับ ก็มีตัวเป็นโดนนะครับ อุ้ยอันดำนู่นก็เอาแล้วครับ อุ้ยไม่โดนวะ มันลุดไปไหน นู่นนู่นอันนู่นเอาแล้วครับ อือโดนครับอันนี้โดน อันนี้โดน What? เฮ้ย โอ้ ว้าวมาสองอัน อ้าว เฮ้ยโดนปลาอะไรครับ เหลือเบ็ดตะขอเดียวนะครับนี่สายขัดไปหนึ่งอันครับ แล้ว ก็วันนี้ไม้แรกชุดแรกพลาดหมดเลยนะครับกินสองคัน <laughs> วัดเหมือนโดนเลยนะครับผม โอเค ถือว่าเข้าเร็วนะครับ เดี๋ยวรอครับผม ก็น้ำนิ่งดีมากครับ ไม่ต้องลังเลอะไรเลยวันนี้นะ อันแดงกลางครับผมอันแดงเอาอีกแล้วอันแดงเอาอีกแล้ว น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนครับผม นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้ว โอ้โห กินแรงกินเร็วครับผม ปั้นไม่ต้องย้ายนะครับอันแดงยังกินอยู่นะครับนะ ขอให้กินก่อน เอาแล้วครับแดงเอาแล้วอันแดงเอาแล้ว โดนครับ โดน ตัวที่สองครับผมกินอันเดิมครับ เร็วมาก เปลี่ยนเหยื่อลงไปนะครับ ย้อนมาแล้ว อยู่ว่ะ ต่อเนื่องครับผมต่อเนื่อง โอ้โหใส่ดีครับดี เจ๋ว โอ้โหสุดยอดครับผม ก็ง่ายๆนะครับผม มีตัวโดนแน่นอนครับ เบ็ดไม่ต้องฟังไม่ต้องซ่อนเลยนะครับนี่ เจ๋มเจ๋ว อันนี้เอาแล้วครับนี่นี่นี่ สายย้อนๆนะครับ กลางก็เอาครับ อันแดงก็เอา โดนครับผม ไหนวะ มาอีกหนึ่งตัวครับงามๆเลยครับผมนี่ เทคนิคง่ายๆนะครับผมนานาก็เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ พอเรารู้หมายแล้วว่าปลาที่นี่มีปลาอะไรนะครับแล้วเราก็ต้องการปลาก็คือ ปลาที่มันมีอยู่ในหมายนะครับนี่ เจ๋วครับผม ไปแล้ว ไม่โดนครับผม พลาดพลาด อันแดงเอาอีกแล้วอันแดงเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว อืมมาอีกหนึ่งครับผม เชล โอ้ อันดำนี่กินทิ้งทราย โอ้โห ไม่โดนวะ กำลังวางคันอันนี้นะครับ เข้ากินเลย เงียบจริงๆนะครับ ตั้งแต่ปากกายขึ้นข้างหน้าดิ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเรียกปลากลับมาสักน้อยนะครับ โอ้ ไม่มีดิ้นเลย โอ้ยมันน่าโดนปากกายโฉบเลยเนาะพร้อมงัดเลยนะครับ โอ้ปลาหมอ ไม่มีดิ้นเลย กินเต็มปากเลยนะ ขอเบ็ดใหญ่ด้วยนะครับ อุ้ยอันดำเอาแล้วครับนี่นี่นี่เปลี่ยนเหยื่อลงไปเอาแล้ว โดน นี่ไง <laughs> จิ๋วน้อยนะครับ แต่ก็ได้ตัวครับผม ตัวบิ๊กเบิ้มเลยครับตัวนี้ โหเงียบปากกายขึ้นถีมากนะครับตรงหน้านี่ มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับขึ้นตลอดเลยปากกาย โอเค เงียบนานเลยนะครับตอนนี้ ปลากายขึ้นสองตัวครับผม ก็จะสองโมงแล้วนะครับ แวบเดียวก็จะสองโมงแล้ว เปลี่ยนเหยื่ออีกสักรอบนะครับ อุ้ยปากกายขึ้นนู่น โอ้ย
หน้านูนก็น่ะหน้ารุนเลยนะน่ะ
<laughs> สุดจิ๋วครับ เอาเก็บแต้มไปก่อน สายมาลมก็เริ่มแรงแล้วนะครับผมตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าปลาที่นี่มันก็ลมแรงมันก็กินนะครับ ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ยังไม่หมดดีครับแต่หมดเวลานะครับผม โอเคครับผมเช้านี้เราก็หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ก็ พอที่ตัวได้แต้มสวยๆหลายแต้มเลยนะครับนี่ เข้ากินรัวๆอยู่ช่วงแรกๆนะครับพอปลากายเข้าปุ๊บ เงียบยาวเลยนะครับผม ก็เทคนิคดีๆก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วนะครับก็ไปรับชมกันได้นะครับผม โอเคครับเช้านี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อน เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ